สวัสดีครับผมอยู่กับผมช่อง KhamJaon อีกเช่นเคย วันนี้ก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับ เติมเงินเข้าไปใน G Wallet ซึ่งอยู่ในแอปเป๋าตังนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดกระดิ่งช่องผมด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ โอเค ไม่รอช้า เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า วิธีการที่เราจะเติมเงินเข้าไปใน G Wallet หลังจากที่เรายืนยันตัวตนทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับเพื่อนๆที่ยังยืนยันไม่ได้นะครับ ก็ให้ ไปย้อนดูคลิปเก่าผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ลิงก์ไว้ข้างใต้ใน description ตรงนี้นะครับ โอเค วิธีการก็คือให้เราเข้ามาที่ตรงในส่วนของ G Wallet แล้วให้เลือกไปที่เติมเงินเข้า G Wallet โอเค เห็นไหมครับ มันจะบอกว่าให้เราเลือกธนาคารที่ต้องการเติมเงิน ซึ่ง ก็มีหลายธนาคารเลยนะครับที่รองรับ ในส่วนนี้นะครับ ซึ่งแต่ละธนาคารก็จะมีลักษณะการเติมที่คล้ายกันนะครับ ลองแตะไปที่กรุงไทยดู มันจะขึ้นว่าแอปกรุงไทย Next QR พร้อมเพย์ตู้ ATM โอเค ในส่วนของเพื่อนๆที่มีบัญชีธนาคาร Mobile Banking นะครับ ของ แต่ละช่องทางพวกนี้นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ช่องทาง Mobile Banking ในการเติมเงินได้เลยนะครับ อย่างเช่นกรุงไทยนะครับ เราเลือกแอปกรุงไทย Next นะครับ เขาจะบอกว่าให้เรา Copy G Wallet ID นะครับ ซึ่งเป็น G Wallet ID ของเรานะครับ ให้เรา Copy ไว้ หลังจากนั้นให้เราไปเติมเงินที่แอป กรุงไทย Next นะครับ นี่อย่างตรงนี้ก็เข้ามาที่แอปกรุงไทย Next ของผม หลังจากนั้นก็ให้เราไปที่โอนเงิน ใส่รหัสพินลงไป ใส่รหัสพินลงไป พอใส่รหัสพินเรียบร้อยแล้วมันจะมาหน้านี้ ให้เราวางหมายเลข พร้อมเพย์ ID ที่เรา ได้มาจากแอปเป๋าตังเมื่อกี้นะครับ พร้อมกับจำนวนเงินที่เราต้องการเติม แค่นี้ครับ แล้วก็กดถัดไปเหมือนการโอนเงินพร้อมเพย์ปกติ เมื่อโอนเสร็จเรียบร้อยเงินก็จะเข้าไปที่ แอป G Wallet หรือในแอปเป๋าตังนั่นเองนะครับ อย่างของผมก็ขึ้นมาแล้ว 300 บาท โอเค ทุกธนาคารจะทำลักษณะเดียวกันนะครับ ก็คือ มันจะมีการแบบว่าให้เราก๊อป ID แล้วก็ไปโอนผ่านแอปพลิเคชัน แบบ ลักษณะการโอนพร้อมเพย์ไม่มีผิดเลยครับ ง่ายๆ พอโอนเสร็จแล้วก็อย่าลืมกลับมา reload หน้านี้เพื่อเช็คยอดเงินที่เข้ามาของเรานะครับว่า เข้ามาได้ครบถ้วนหรือเปล่า โอเค ส่วนอีกวิธีหนึ่งที่ผมจะแนะนำก็คือผ่านตู้ ATM ตู้ ATM คือในกรณีที่เพื่อนๆไม่มีแอป Mobile Banking ของธนาคารนะครับ ก็ให้วิธีการเติมผ่านตู้ ATM ก็ได้ โอเค โดยเราต้องใช้ G Wallet ID ตรงนี้ด้วยสำคัญนะครับ คือยังไงเราก็ต้องเอามือถือไปทำที่หน้าตู้ ATM แหละ หรือไม่ก็จดเลข G Wallet ID ไปนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันที่หน้าตู้เลยดีกว่า ไปดูของจริงเลย โอเค ไปกันครับ
ถ้าเราเข้ามาที่ ATM แล้วนะครับ จะพบกับเมนูประมาณว่าเติมเงิน หรือสมัครบริการพร้อมเพย์นะครับ ก็ให้คลิกตรงกดตรงปุ่มนี้นะครับ แล้วก็เลือกไปที่เติมเงินพร้อมเพย์นะครับ จากนั้นก็เลือกบัญชีออมทรัพย์ แล้วก็ใส่เลข 15 หลักที่เราได้จากในแอปเป๋าตังนะครับ ลงไปแล้วก็กดถูกต้อง โอเคครับ ขั้นตอนก็ประมาณนี้ครับ ไม่ยาก
โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับ ก็วันนี้ก็เป็นวิธีสั้นๆ ง่าย ๆนะครับ ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับใน 2 วิธีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มี Mobile Banking ก็เลือกวิธีการที่ 1 ส่วนเพื่อนๆที่ไม่มี Mobile Banking ก็เลือกวิธีที่ 2 โดยการเติมเงินผ่านตู้ ATM นะครับ โอเค หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับ ถ้าผมว่างก็จะมาช่วยตอบให้ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เช่นเดิม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปที่ไม่ยาวมาก หวังว่าทุกคนจะทำกันได้นะครับ โอเค วันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า โอเค